วันนี้มีภาพภาพหนึ่งอยากจะชวนให้ทุกคนลองดูครับว่าเห็นอะไรจากภาพภาพนี้ ทุกๆคนเห็นอะไรจากภาพภาพนั้นครับ หลายๆคนก็คงจะตอบว่าก็จุดสีดำไงถูกไหม แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยมองชีวิตแบบนั้นนะครับเราเองจะเป็นคนที่มีความสุขยากมากเหลือเกินการที่เราโฟกัสแต่จุดสีดำเนี่ยจุดสีดำเปรียบเสมือนเรื่องร้ายๆที่มันกระทบหรือเกิดขึ้นกับเรานะครับแต่มันยังมีพื้นที่สีขาวมากมายเลยที่สวยงามอยู่ที่เป็นเรื่องที่ดีๆอยู่นะแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยมัวแต่มองไอ้จุดสีดำๆเนี่ยเราเองก็จะไม่มีความสุขเพราะฉะนั้น ลองเอาตัวเนี่ยออกมาจากปัญหานะครับลองเอาตัวมามันเปรียบเสมือนกับที่เราเนี่ยกระโดดลงไปจมกับปัญหาพอเราจมกับปัญหาเสร็จปุ๊บเราจะมองหาทางออกไม่เจอเหมือนกับเราเอาหน้าเข้าใกล้ๆกับประตูเราจะเห็นบานประตูเนี่ยมันใหญ่มากเลยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราถอยห่างออกมาเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่า มันมีลูกบิดเนี่ยซ่อนอยู่นะเราสามารถเปิดแล้วก็ผ่านมันไปได้ เรามองชีวิตเป็นแบบไหนนะครับเราก็จะมีความรู้สึกแบบนั้นนะครับถ้าเกิดเรามัวแต่มองจุดสีดำๆมัวแต่มองปัญหาเราเองก็จะรู้สึกว่า ชีวิตกูแม่งทุกข์เหลือเกินไอ้เหี้ยเอ้ยชีวิตกูทำไมมันต้องเศร้าขนาดนี้วะทำไมปัญหามันต้องเยอะขนาดนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยลองปรับเปลี่ยนมุมมองลองเอาตัวเองออกมาจากปัญหาลองมองทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเอ้ยมันมีพื้นที่สีขาวมากมายเลยนะที่ยังรอเราให้ไปเผชิญอยู่ทำไมเราต้องมาจมปลักอยู่กับจุดสีดำๆจุดหนึ่งวะทำไมเราไม่ออกไปมีความสุขวะ ถูกไหมครับ เพียงแค่การปรับเปลี่ยนมุมมองเนี่ยเราก็อาจจะได้อะไรหลายๆอย่างแล้วนะ ครั้งหนึ่งนะครับผมเคยที่จะบอกชอบกับเพื่อนคนหนึ่งนะครับซึ่งก็รวบรวมความกล้าอยู่มากพอสมควรนะครับแต่ผลสุดท้ายหลายๆคนก็คงจะ เก็ตแล้วก็น่าจะเดาทางกันได้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่นอนครับผมผิดหวังอกหักนะครับแล้วเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่เลวร้ายซะเหลือเกินนะถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราลองมองให้มันดีๆมันก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่มาสอนใจเราได้เหมือนกันว่า คนเรามันก็มีทั้งสมหวังมีทั้งผิดหวังแหละวะแล้วอย่างที่ผมบอกครับว่าผมเนี่ยได้รวบรวมความกล้าอยู่นานครับกว่าที่จะได้บอกชอบกับคนคนนั้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งดีๆที่มันได้นะก็คือ เราเอาชนะใจตัวเองได้วะก่อนหน้านี้ชอบใครไม่เคยบอกชอบนะแต่คนนี้เป็นคนแรกไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแต่ตัดสินใจที่จะกล้าที่จะเผชิญกับมันแล้วก็บอกแล้วก็ยอมรับความจริงนะครับ หลายๆอย่างนะครับมันก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเราแค่ปรับเปลี่ยนมุมมองนะครับเรารู้ว่า นี่กูเก่งขึ้นนะเนี่ยนี่กูสตรองขึ้นนะเนี่ยนี่กูกล้าเผชิญกับความเป็นจริงมากขึ้นนะเนี่ยนี่กูกล้ายอมรับความเป็นจริงขนาดนี้เลยเหรอทำไมกูไม่เคย มีความรู้สึกขนาดนี้มาก่อนเลยวะ พอเราเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้ปุ๊บถ้าเกิดเราไม่ลองปรับเปลี่ยนมุมมองแบบเนี้ยเราอาจจะไปจมอยู่แบบว่าเชี่ยเอ้ยทำไมเขาไม่รักกูวะกูอุตส่าห์ตามจีบอยู่ตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราแค่ มันก็เป็นแค่บทเรียนบทหนึ่งว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีทั้งสมหวังผิดหวัง แล้วสิ่งที่สำคัญเลยก็คือการที่ได้เอาชนะใจตัวเอง ความสวยงามมันก็เกิดขึ้นมากมายกับบาดแผลที่เลวร้ายบาดแผลนี้นะครับมันสวยงามขึ้นมาทันทีครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าทุกคนเนี่ยจะเลือกมองชีวิตเลือกมองประสบการณ์ต่างๆยังไงนะครับถ้าเกิดเรามองมันโดยภาพรวมหาซิว่ามันมีพื้นที่สีขาวตรงไหนอย่าไปจมปลักอยู่กับจุดสีดำจุดหนึ่งในชีวิตแล้วเองก็จะเห็นความสวยงามของชีวิตมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองมองหาพื้นที่สีขาวในประสบการณ์ชีวิตในชีวิตของตัวเองดูครับ แล้วเจอกันผม Folk Thanasit